สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเอ่อ Ford สุขุมวิท หกสิบสอง ของเรานะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมในส่วนของตัวรถที่กำลังรอส่งมอบนะครับของวันนี้ วันนี้มีคิวส่งมอบ สี่ คันนะครับ หนึ่ง คันเป็น เอ็กซ์ แอล ที Cab Auto นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปส่งลูกค้าที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ เช้าเลยแล้วก็อีก สาม คันก็รอปล่อยวันนี้นะครับผมมาดูคันแรกเลย คันแรกก็จะเป็นตัว เอเวอเรสต์ สปอร์ต นะครับผมเป็นสีขาวนะ ตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เดิมๆนะครับ กันชนหน้ากันชนท้ายก็ดำคู่กับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวแม็กยางเนี่ยมาพร้อมกับตัวรถเนี่ยมันจะได้ตัวขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะได้เท่ากับตัว หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับ ตัวท็อปขับสอง ท็อปขับสี่นะครับ แม็กยางจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ขอบ ยี่สิบ สีขาวนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับ เพิ่มเติมคิ้วล้อ หก นิ้วเข้ามานะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ส่วนคันกลางนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Street นะครับ เป็นตัวสีดำ ซึ่งถือว่ารถรุ่นนี้ยังพอหาได้นะครับ เป็นรถรถฮอต รถหายากอยู่นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล Street นะครับ เป็น เป็น Ranger เป็นตัวเตี้ยนะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ ส่วน เอ่อ เอเวอเรสต์ เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมเก่านะครับ สปอร์ต ซึ่งลูกค้ายังได้ตัว เอ่อ เกียร์ สิบ สปีด อยู่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ เกียร์ สิบ สปีด ซึ่งตัว Next Gen หรือโฉมใหม่เนี่ย ตัวสปอร์ตเนี่ย จะได้เกียร์ หก สปีด นะครับ ออโต้ นะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน แต่แรงม้าจะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ก็คือ Ford มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสมรรถนะรถนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวโฉมเก่าก็ได้ม้าเพิ่ม ได้เกียร์ สิบ สปีด ใครสนใจเนี่ยก็คือต้องรีบซื้อเลยครับ ตัวโฉมเก่านะครับ หรือตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับ แค่เกียร์ก็คุ้มแล้วครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวโฉมใหม่เนี่ย สิบ สปีดเนี่ยจะอยู่ในในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ตัวขับสี่ มาดูกันต่อนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล Street ตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นตัวเกียร์แมนนวลนะครับ หก สปีด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หรือ สองพันสองร้อย นะครับ เอ่อ แรงม้าอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงม้าเท่ากับตัว สี่ ประตูพวก เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้กระจังหน้าเขาก็ออกแบบมาเป็นตัวเหมือนสีกาไฟนะครับ แม็กยางก็ เอ่อ เป็นล้ออลลอยนะครับ เป็นขอบ สิบหก นะครับผม จะเห็นได้ว่าไฟตัดหมอกจะไม่มีนะ อันนี้ใส่เพิ่มได้นะครับ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเติมได้เลย สติ๊กเกอร์ก็มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนึงครับ เป็นรถฮอต รถยังพอหาได้นะครับ เอ็กซ์ แอล Street หรือ เอ็กซ์ แอล ตัวเตี้ยนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้ยังหาได้อยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอเวอเรสต์ สปอร์ต นะครับ จะเหมือนตัวขาวนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับ เป็นสีบลอนด์ ตัวนี้พอเป็นสปอร์ตตัวนี้ค่อนข้างจะดุดันนะครับ เพราะว่าสีรถตัวรถเนี่ยจะดำกลมกลืนมีมิตินะครับ ดูเข้มนะครับ สีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมุมนี้ดีกว่า เนี่ยครับ สปอร์ตสอบปล่อยสองคันนะครับ มีขาวกับบลอนด์นะครับ ความเข้มความเท่ก็ ตามความเหมาะสมตามความชอบของลูกค้านะครับ นะครับ การจับนะครับ จะเป็นสีดำ มีคำว่าสปอร์ตอยู่ด้านข้าง ล้อแม็กยางเป็นตัวขอบ ยี่สิบ นะครับ ด้านหลังก็เป็นกันชนท้ายสีดำนะครับ อย่างที่เห็นครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ วนก่อน ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ ตัว เอเวอเรสต์ สปอร์ต รถพอหาได้อยู่นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล Street ตัวเตี้ย ยังพอหาได้นะครับ รถฮอตนะครับ หรือว่าถ้าดูเป็นสี่ประตูก็ตอนนี้จะเหลือเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที Auto นะครับ เอ็กซ์ แอล ที Manual รถหมดนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นหรือรถ โปรโมชั่นต่างๆ และรถเนี่ยจะหมดช่วงเดือนพฤษภานะครับ ย้ำอีกทีนึง ใครสนใจก็ติดต่อทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Ford หยุดลายผลิตแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่อง สองจุดสอง แล้วก็โฉมเก่าทุกรุ่นนะครับ ไงติดต่อก็ติดต่อเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือแจ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้เดี๋ยวโทรกลับหรือแอดไลน์กลับไปทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ